สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายฝันตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายฝันครับสำหรับหลายๆคนที่ฝันเห็นคนที่ ตายไปแล้วครับ คุณเคยไหมครับ หลับตาลงไป แล้วฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว บางทีในฝันเราอาจจะรู้นะครับ บางคนก็ไม่รู้ เพราะว่า เขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะเนาะนะครับ บางทีตื่นมาแล้วถึงรู้ว่าเราฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วครับ บางคนที่เราฝันถึงนะครับ ในฝันอาจจะเป็นคนที่เราคิดถึง บางทีก็เป็นคนที่เราเคยรัก เคยผ่านหน้าผ่านตานะครับ หรือเคยร่วมเวรร่วมกรรมกันนะครับ แม้แต่บางครั้งครับ ก็อาจจะเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำนะครับ แต่เขากลับโผล่มาในความฝัน หลายคนครับเชื่อว่ามันคือสัญญาณบางอย่าง จากวิญญาณ หรืออาจเป็นลางบอกเหตุครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสความหมายครับของการฝันเห็นคนที่ตายไปแล้ว ว่าจริงๆแล้วครับ มันกำลังจะบอกอะไรคุณอยู่กันแน่นะครับ ตามตำราของไทยโบราณครับ ว่าเอาไว้ดังนี้ การที่คุณฝันเห็นคนที่ตาย ไม่ใช่เรื่องที่ร้ายเสมอไปนะครับ ตรงกันข้ามเลยครับ หลายตำรานะครับ จะเชื่อว่าฝันแบบนี้จะเป็นนิมิตหมายแห่ง การ มีสิริมงคลนะครับ บางคนกำลังจะได้โชคได้ลาภจากทางไกลครับ หรือมีคนเอาของมีค่ามามอบให้คุณโดยที่ไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำนะครับ โดยเฉพาะถ้าในฝันนั้นนะครับ คนตายน่ะเขายิ้มให้คุณนะครับ หรือท่าทางเขาแบบสงบสุขนะครับ นั่นหมายถึงว่าโชคลาภกำลังจะหลั่งไหลครับ เข้ามาหาคุณเนี่ยแบบไม่คาดคิดเลยนะครับ การงานที่คุณทำอยู่ที่เคยติดขัดจะคลี่คลายได้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าในความฝันนั้นนะครับ คนตายร้องห่มร้องไห้เสียใจนะครับ หน้าตาหม่นหมอง หรือพยายามเรียกร้องเรียกหาคุณเนี่ย ตามตำราเนี่ยเชื่อไว้ว่ามันคือการเตือนนะครับ มันคือคำเตือนให้คุณต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ ให้กับเขาอาจจะเป็นผู้หลักผู้ญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือวิญญาณที่ไร้ญาตินะครับ วิญญาณที่ใกล้ตัวที่ยังคงรอคอยบุญกุศลจากคุณอยู่นะครับ ก็ลองถือโอกาสนี้นะครับทำบุญกรวดน้ำให้กับเขานะครับ แม้แต่บางครั้งนะครับ ฝันนี้ยังสะท้อน ถึงจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองนั่นแหละนะครับว่าคุณยังผูกพันกับคนคนนั้นอยู่นะครับยังมีความคิดถึงมีความเสียใจนะครับหรือสิ่งที่อะไรบางอย่างที่คุณยังไม่เคยทำด้วยกันยังค้างคากันอยู่ในใจนะครับก็อาจจะกลับมาฝันแบบนี้ได้นะครับและแน่นอนเลยนะครับ ฝันเกี่ยวกับคนตายเนี่ยนะครับมักจะถูกตีความหมายนะครับเป็นฝันที่ให้โชคถูกไหมครับนั่นหมายความว่าเลขเด่นเลขมงคลเนี่ยนะครับได้แก่เลข6เลข0เลข6 6 0 6หลายคนนะครับเล่ากันว่าฝันแบบนี้ได้โชคกันมาหลายรายแล้วนะครับแต่ก็ เป็นขำๆนะครับอย่าจริงจังนะครับเราลุยจริงจังทำงานนะครับแก้ไขปัญหาชีวิตเราอันนี้จะเป็นทางออกที่ดีกว่านะครับ ดังนั้นเลยผมขอสรุปเลยนะครับว่าฝันแบบนี้เนี่ยนะครับอย่าเพิ่งกลัวนะครับหากคุณฝันเห็นคนที่ตายไปแล้วนะครับในมุมมองหนึ่งเนี่ยมันคือสัญญาณเตือนครับให้คุณระลึกถึงบุญกุศลนะครับอีกมุมหนึ่งก็เป็นกุญแจนะครับที่จะเปิดประตูสู่โชคลาภครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะครับแน่นอนนะครับถ้าฝันอย่างนี้นะครับผมขอให้คุณจำไว้เลยนะครับว่าฝันร้ายๆนะครับ ต่อให้ร้ายแค่ไหนก็เถอะหากคุณรู้จักแก้ไขด้วยบุญนะครับมักจะกลายเป็นดีนะครับส่วนฝันดีเนี่ยถ้าเราสร้างความดีต่อเนื่องมันก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแน่นอนนะครับเขาบอกว่าทำไม เขาเรียกว่า เราเจอแต่เรื่องราวที่ไม่ค่อยดีเนาะนะครับเรื่องราวอะไรต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นวงการแครอทวงการนั้นวงการนี้นะครับอาจจะทำให้ศาสนาแบบเอ้ยไม่น่าทำบุญเลยไม่โอ้มันเสื่อมไปหมดแล้วนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าศาสนาไม่เคยเสื่อมครับมีแต่คนเท่านั้นที่เสื่อมนะครับเราเกิดมานะครับเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลนะครับใครไม่สร้างไม่เป็นไรนะครับแต่เราก็สร้างบุญสร้างกุศลนะครับเพื่อให้เราเจอสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆนะครับไม่เจอชาตินี้นะครับก็ชาติหน้าเราก็สบายนะครับแต่แน่นอนผมเชื่อทุกคนอยากสบายที่ชาตินี้แหละเพราะเราไม่รู้ว่าชาติหน้าเราจะไปอยู่ในภพภูมิไหนถูกไหมครับก็ขอให้ทุกคนนะครับหมั่นทำความดีนะครับทำแบบไหนทำตามแบบฉบับที่ทุกคนแบบพึงพอใจทำแล้วสบายใจนะครับ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับผม